สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกับครูสมนึกอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราพบกันในรายวิชาสังคม ครูจะพานักเรียนเนี่ยไปทำความรู้จักกับลักษณะของเมืองและชนบทนะคะวันนี้ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปเรียนรู้นั้นนะคะครูมีภาพ มาให้นักเรียนดูนะคะ และอยากให้นักเรียนทายว่าเป็นภาพของอะไรอ่ะเราเข้าไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ อ่ะ มาดูภาพแรกเห็นไหมคะภาพแรกโอ้โหเป็นภาพที่แออัดนะคะอยู่ใจกลางเมืองเห็นไหมคะมีรถ เต็มไปหมดเลยทั้งตึกทั้งรถนะทั้งจำนวนผู้คนมากมายนะคะนักเรียนคิดว่าน่าจะเป็นภาพของเมืองหรือชนบท อ่ะยัง ดูภาพต่อไปนะคะอืมอันนี้ ห้างสรรพสินค้าใครเคยไปห้างสรรพสินค้าสยามเซ็นเตอร์บ้างนะคะมันเป็นย่านของ เอ่อกลุ่มวัยรุ่นจะเข้าไป ไปเที่ยวไปช้อปปิ้งนะคะไปดู เสื้อผ้านะคะสยามเซ็นเตอร์นะคะเป็นห้างสรรพสินค้า ต่อไป อันนี้เป็นลักษณะของอาคารพาณิชย์เป็นตึกเป็นคอนโดสูงๆนะคะนักเรียนคิดว่าน่าจะเป็น เป็นอยู่เป็นลักษณะของเมืองหรือชนบทคะแบบนี้ภาพนี้อ่ายังมีอีกนะคะอ่าภาพต่อไปอันนี้เป็นเรื่องอาหารการกิน นะคะ ดูสิ อ่ามีอะไรบ้างอันนี้เป็นการกินแบบบุฟเฟ่ต์นะคะเห็นไหม อ่าภาพต่อไปอันนี้อยู่กับท้องทุ่งนา มีภูเขามีน้ำนะคะมีมีบ้านคนแต่นักนักเรียนสังเกตดูว่าน่าจะมีความอากาศบริสุทธิ์ไหมคะมีความแออัดไหมไม่แออัดนะคะให้นักเรียนคิดว่ามันเป็นภาพของเมืองหรือชนบทนะคะ อ่ะอันนี้เป็นท้องทุ่งไม่ใช่ท้องทุ่งนานะคะท้องทุ่งทานตาลทานตะวัน นะคะ อ่านักเรียนคิดว่า ภาพทั้งหมดที่ครูนำมาให้นักเรียนดูนั้น นะคะภาพไหนน่าจะเป็นชุมชนเมืองภาพไหนน่าจะเป็นชุมชนชนบท ครูเชื่อว่านักเรียนคงทายถูกนะคะ อ่าทีนี้เรามาทำความรู้จัก กับลักษณะของชุมชนเมืองในเมืองมาแล้วเห็นไหมคะเห็นภาพไหม ภาพที่ครูนำมานี้นะคะเป็นชุมชนเมือง แล้วก็ความหมายของเมืองนะคะเห็นภาพไหมมีตึกมีรถ แออัดเต็มไปหมดเลยนะคะไฟแสงสี นะคะอ่ะมาดูความหมายของคำว่าชุมชนเมืองว่ามันคืออะไรเมืองก็คือจะมีลักษณะถิ่นที่อยู่อาศัยหรือมีอาคารบ้านเรือนที่ที่อยู่หนาแน่นแล้วก็มีประชากร อาศัยอยู่มากเลยคำว่าเมืองนะคะแล้วก็มีการคมนาคมที่สะดวก เมืองเป็นศูนย์กลางความเจริญในหลายๆด้านเป็นสถานที่ตั้งถิ่นฐานที่ถาวรหนาแน่นด้วยประชากร นะคะแล้วก็เป็นสถานที่ในในการรวมผู้คนที่มีความแตกต่างกันโดยชุมชนเมืองมักอยู่ในเขตเมืองหรือเทศบาลนะคะนี่คือชุมชนเมือง นะคะ อ่ะ มาดูนะคะว่าลักษณะชุมชนเมือง มีลักษณะอย่างไรนะมาดูอันแรกเลย ชุมชนเมืองนั้นจะมีประชากรนั้นทำไมคะ มากตั้งแต่หมื่นคนขึ้นไปเลยแล้วก็รวมกันอยู่อย่างหนาแน่นนะคะ อ่าต่อไป มีครอบครัวเดี่ยวมีที่พักอาศัยหลากหลายรูปแบบเลยนะคะเช่นอาคารสูงบ้านเดี่ยวคอนโดทาวน์เฮาส์นะคะ มีการมีความสัมพันธ์กันระหว่างครอบครัวและก็บุคคลรอบข้างน้อย นะคะ คือลักษณะจะต่างคนต่างอยู่คนในเมืองเขาจะเป็นแบบนั้นนะคะ อ่าเป็นศูนย์กลางความเจริญในด้านต่างๆ อย่างเช่นเทคโนโลยีนั้นจะเจริญก้าวหน้าเลยคนก็เลยหลั่งไหลกันเข้าไปอยู่ในเมือง นะคะ การประกอบอาชีพก็จะมีความหลากหลายอย่างเช่น การค้าการบริการอุตสาหกรรม นะคะราชการ นะคะมีหลาย หลายรูปแบบนะคะในการประกอบอาชีพ นะคะ อ่าแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกด้วยอย่างมากมาย นะคะ อ่ะทั้งหมดนี้ก็คือลักษณะของชุมชนเมืองนะคะนักเรียน นะคะ อ่ะลักษณะของชนบทนะคะ อ่านี่คือรูปภาพที่คุณนำมาให้นักเรียนดูนะคะ อ่าลักษณะของชนบทนั้นจะอยู่กับท้องทุ่งนาเห็นไหมคะ เอออยู่กับธรรมชาติท้องทุ่งนา อ่ามีการประกอบอาชีพเห็นไหมลักษณะของบ้านการประกอบอาชีพก็ทำการเกษตรทำนาเห็นไหมคะ อ่ามาดูนะคะว่าชนบท ความหมายของชนบทนั้นคืออะไร ชนบทนั้นก็จะมีพื้นที่ที่ ออกห่างจากเมืองหรือเป็นพื้นที่ที่อยู่นอกเขตเทศบาลอาศัยสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติเป็นหลัก มีความเจริญทางด้านวัตถุน้อย นะคะ มีการรวมมีการอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นหมู่บ้านซึ่งมีจำนวนประชากรนั้นทำไมคะไม่มากหรืออาจจะมีประมาณร้อยครัวเรือนหรือรวมตัวกัน ของชุมชนชนบทนะคะจะจะมีการรวมตัวกันอย่างมีความสัมพันธ์อันดีกันในหมู่ในหมู่คณะนะคะ อ่าทีนี้นักเรียนมาดูนะคะว่าลักษณะของชนบทมีลักษณะ อย่างไรบ้างนะคะอันแรกเลยเขาบอกว่า ชุมชนชนบทนั้นจะมีประชากรนั้นไม่มาก นะคะจะเห็นความแตกต่างจากชุมชนเมืองนะชุมชนเมืองนั้นมีประชากรมากไหมคะนักเรียนมีมากนะคะ แล้วก็สร้างที่พักอาศัยนั้นจะอยู่ลักษณะที่พักอาศัยของคนชนบทนั้นจะอยู่ ห่างกันแล้วก็ไม่ไม่หนาแน่นเหมือนในเมืองใช่ไหมเห็นไหมความเป็นอยู่แตกต่างกันไหมจำไว้นะคะ อย่างในเมืองนี่บ้านจะปลูกติดติดติดกันเลยพื้นที่มันมีน้อยแต่ชนบทพื้นที่มันมีมากนะคะนักเรียน การดำเนินชีวิตเนี่ยจะต้องอาศัยกับสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ แล้วก็มีความผูกพันกับสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติมากเลยนะคะนักเรียนการดำเนินชีวิตเนี่ยไม่ไม่มีการเร่งรีบนะคะแต่คนในเมืองเร่งรีบไหมคะเร่งรีบต้องตื่นแต่เช้าเลยนะคะไปทำงาน นะคะกลับก็ทำไมมืดหรือดึกนะคะ อ่ะการประกอบอาชีพนะคะก็คือคนลักษณะของชนบทนั้นการประกอบอาชีพก็จะมีอาชีพเกษตรกรรม นะคะเลี้ยงสัตว์ นะคะประมงการประกอบอาชีพอาชีพคล้ายๆกันในแต่ละชุมชนนะคะ อ่าต่อไป อาศัยอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ในบ้านเดียวกันจะมีพี่น้องพี่ป้าปู่ย่าตายายพ่อแม่ลูกนะจะอยู่ในบ้านเดียวกันเป็น มันจึงเป็นครอบครัวขนาดใหญ่นะคะแล้วก็มีที่พักอาศัยอยู่ใกล้ๆหรือละแวกเดียวกัน นะคะมีอะไรก็แบ่งปันกันใช่ไหม ต่อไป ลักษณะของชนบทความสัมพันธ์กับครอบครัวและบุคคลรอบข้างนั้น จะมีความผูกพันกันแน่นแฟ้นในเครือญาติมีมากเลย นะคะ มีการแข่งขันกันน้อย รู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็มีความเห็นอกเห็นใจกัน ให้ความเคารพกัน นับถือกันภายในชุมชน นะคะ ก็คือการให้ความเคารพก็คือ ผู้น้อยเนี่ย ผู้ที่มีอายุน้อยกว่าก็จะให้ความเคารพผู้ใหญ่ผู้อาวุโส นะคะ การรับประทานอาหารก็จะเป็นอาหารเหมือนในเมืองไหม ในเมืองนี่จะเป็นอาหารจานด่วนหรือเป็นอาหารแบบบุฟเฟ่อาหารแบบเร่งรีบ แต่ชนบทเขาไม่ต้องเร่งรีบเขาจะมีการประกอบอาหารขึ้นเองใช่ไหมโดยใช้วัตถุดิบที่มาประกอบก็คือไปหามาในชุมชนนั่นแหละ อย่างหาปลาหาผัก มี มีหมด แต่ในเมืองทำไมต้องหาได้ไหม ต้องซื้อนะคะ เนี่ยทั้งหมดนี้ก็คือลักษณะของ ชุมชนชนบทนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะเมื่อนักเรียนได้ได้รู้แล้วนะคะว่าลักษณะของชุมชนเมืองมีลักษณะอย่างไร ลักษณะของชุมชนชนบท มีลักษณะอย่างไร คุณครูก็จะให้นักเรียนนั้น นะคะบอกความแตกต่างของลักษณะของชุมชนเมืองกับ ชุมชนชนบทมันแตกต่างกันอย่างไรเป็นข้อๆเลย อ่านักเรียนก็ชี้แจงมาเลยนะคะว่าข้อหนึ่ง นะคะยกตัวอย่างให้ดูนะคะชุมชนเมืองด้าน จำนวนประชากร เป็นอย่างไรคะนักเรียนหนึ่งมีความประชากรมีจำนวนมาก นะคะตั้งแต่หมื่นคนขึ้นไปประชากรมีความหนาแน่นส่วนชนบทนั้นจำนวนประชากร เบาบางไหมมีน้อยไหมคะมีน้อย นะคะอ้าวสองอะไรอีก อ่ะให้ไป ให้ไปไปคิดเองในเมื่อนักเรียนได้เรียนแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ย ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยไปศึกษาเพิ่มเติมนอกจากคลิปที่ครูดูคลิปการสอนของครูแล้วให้ไปดูในหนังสือสังคมเพิ่มเติมนะคะในหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบหก ถึง หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะจะมี ลักษณะของชุมชนเมืองและชุมชนชนบทนะคะไปดูเพิ่มเติมเอา แล้วก็ทำใบงานให้ครูด้วยสำหรับใบงานนั้นนะคะเดี๋ยวครูจะส่ง ไฟล์ลงไปในในไลน์ให้เธออีกทีหนึ่งนะคะอันนี้คือเป็นตัวอย่างของของใบงานที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูหลังจากที่นักเรียนได้เรียนแล้วนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ต้องขอลานักเรียนไปก่อนนะคะไว้พบกันชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะ